สวัสดีครับพบกับช่อง WhisperParwa พื้นที่ของเสียงเล่าเรื่อง ทั้งเรื่องราวที่คุณคุ้นเคยและเรื่องที่คุณอาจไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน ขอเชิญทุกคนไปรับฟังและค้นหามุมมองใหม่ๆไปพร้อมกันครับ ทั้งสี่คนขับรถออกจากโรงพยาบาลร้างริมน้ำอย่างรวดเร็ว พวกเขาต่างนั่งเงียบอยู่ภายใต้ความโล่งใจที่ถาโถมเข้ามา แต่บรรยากาศในรถตู้ไม่ได้ผ่อนคลายอย่างแท้จริงเพราะคำพูดสุดท้ายของฝนยังคงดังก้องอยู่ในใจของทุกคน ภัทรเอื้อมมือไปจับมือแพร ที่ยังคงสั่นเทาอยู่ ภัทรกล่าวด้วยน้ำเสียงที่พยายามทำให้สบายใจว่าไม่เป็นไรแล้วแพร รอยช้ำหายไปแล้ว สัญญาณทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติไม่ว่าของนั่นจะเป็นของจริงหรือไม่ก็ตามอย่างน้อยคำสาปก็หยุดลงแล้ว แต่ฝน ส่ายหน้าอย่างช้าๆฝนกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าไม่ ถ้าคำสาปหยุดจริง ดิวต้องดีขึ้นแล้วแต่พวกเรายังไม่ได้เช็คอาการของดิวเลยด้วยซ้ำ และฉันยังรู้สึกถึงความโกรธที่ยังคงอยู่มันยังไม่จบ พวกเขาตัดสินใจแวะไปเช็คอาการของดิว ที่โรงพยาบาลกลางก่อน แพทย์แจ้งว่าอาการของดิวทรงตัวและไม่มีอาการทรุดลงแต่ก็ไม่มีสัญญาณว่าจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งหมายความว่าคำสาปยังไม่ถูกถอนออกอย่างสมบูรณ์ ทีมกลับมารวมตัวกันที่คอนโดของเจอีกครั้ง ทุกคนรู้ว่าพวกเขาต้องค้นหาความจริงเกี่ยวกับของจริง ที่หัวหน้าพยาบาลแสงจันทร์ต้องการคืน ผลจ้องมองไปที่เจอย่างไม่วางตาผลกล่าวอย่างจริงจังว่าเจ นายต้องจำให้ได้ทั้งหมดตอนที่นายขโมยกล่อง มีอะไรอย่างอื่นที่นายเผลอหยิบติดมือมาอีกไหม หรือนายเห็นอะไรในลิ้นชักที่เปิดแง้มอยู่อีกไหม เจพยายามนึกย้อนเหตุการณ์อย่างหนักใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและความตื่นตระหนก เจกล่าวอย่างสับสนว่าไม่ฉันจำได้แค่กล่องไม้ฉันแค่เอื้อมมือเข้าไปหยิบมันอย่างรวดเร็ว แต่ เดี๋ยวก่อน ฉันรู้สึกเหมือน มือของฉันสัมผัสกับอะไรบางอย่างที่เย็นๆ เป็นโลหะก่อนที่จะคว้ากล่องมา แต่มันเล็กมากจนฉันไม่ได้สนใจ ภัทรรีบเปิดไฟล์วิดีโอจากกล้องตัวหลักที่บันทึกช่วงเวลาที่เจ เข้าไปขโมยของ ภัทรซูม ภาพเข้าไปที่มือของเจที่ก้มลงไปใต้โต๊ะ เมื่อขยายภาพให้คมชัดที่สุด พวกเขาก็เห็นภาพนั้น ภัทรชี้ไปที่หน้าจอด้วยมือที่สั่น ภัทรกล่าวด้วยน้ำเสียงหวาดกลัวว่าดูสิ ตอนที่นายหยิบกล่อง กล้องไม่ได้โฟกัสชัดเจนแต่มันมีแสงสะท้อนจาก วัตถุโลหะชิ้นเล็กๆที่ปลายนิ้วของนาย และนายก็ไม่ได้ปล่อยมันไป เจ นายอาจจะเผลอหยิบมันติดมือมาพร้อมกับกล่อง ความจริงก็เผยออกมาในที่สุด เจไม่ได้ขโมยแค่กล่อง แต่เขายังเผลอหยิบกล่องสำคัญอีกชิ้นหนึ่งมาด้วย ฝนเดินเข้าไปหาเจ ใบหน้าของเธอเปลี่ยนจากความหวาดระแวงเป็นความโกรธ ฝนกล่าวด้วยน้ำเสียงดุดันว่า นายต้องกลับไปเช็คเสื้อโค้ทตัวนั้นเดี๋ยวนี้ นายยังเก็บมันไว้อยู่ใช่ไหม ของจริงที่แสงจันทร์ต้องการคืน เจรีบวิ่งไปที่ห้องนอนของเขาและหยิบเสื้อโค้ทตัวเก่าที่ใส่ในคืนนั้นกลับมาอย่างรวดเร็ว เขาค้นในกระเป๋าด้านในที่เคยซ่อนกล่องไม้ ปลายนิ้วของเขาสัมผัสกับวัตถุโลหะที่เย็นเฉียบและแข็งกระด้าง มันซ่อนอยู่ก้นกระเป๋าอย่างเงียบๆ เจหยิบมันออกมาด้วยมือที่สั่นเทา สิ่งที่ปรากฏแก่สายตาของทุกคนคือเข็มกลัดโลหะสีเงินที่ดำคล้ำและเก่าแก่ รูปร่างคล้ายสัญลักษณ์ไม้กางเขนของพยาบาล และที่ด้านหลังของเข็มกลัดนั้น มีอักษรสลักไว้เป็นชื่อย่อว่าสจ.ภัทรพึมพำออกมาอย่างตื่นตระหนก ภัทรกล่าวว่าสจ.ย่อมาจากแสงจันทร์นี่แหละของจริงที่เธออยากได้ นี่คือสัญลักษณ์ของเธอ ทันทีที่เข็มกลัดนั้นปรากฏสู่สายตา เข่ง ไฟฟ้าในคอนโดของเจก็ดับลงทันที เสียงกรีดร้องที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและทรมานของแสงจันทร์ก็ดังขึ้นอย่างรุนแรง จนทุกคนต้องทรุดตัวลงกับพื้น แต่คราวนี้เสียงนั่นไม่ได้มาจากลำโพง มันดังอยู่ข้างหูของเจเพียงคนเดียว เงาของผู้หญิงชุดพยาบาลผอมสูง ปรากฏตัวขึ้นกลางห้องอย่างรวดเร็ว เงาไม่ได้จ้องมองแพรอีกต่อไป แต่เงานั้นพุ่งตรงเข้าหาเจ ผู้ถือของที่ระลึกชิ้นสุดท้ายของเธอไว้ แพรและภัทรกรีดร้องด้วยความตกใจ ขณะที่ฝนรีบหยิบพระเครื่องขึ้นมาตั้งรับ แต่ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ร่างของเจถูกกระชากลอยขึ้นไปกลางอากาศ เข็มกลัดโลหะสีเงินนั้นหลุดจากมือของเขาและลอยไปกลางห้อง ก่อนจะตกลงบนพื้นอย่างแรง เจถูกเหวี่ยงไปกระแทกกับผนังห้องอย่างรุนแรงจนเกิดเสียง โครม ร่างของเขาร่วงลงมากองกับพื้นอย่างหมดสติในจังหวะนั้นเอง เงาของแสงจันทร์ก็หายวับไปราวกับไม่เคยมีอยู่จริง ทีมที่เหลือมองดูเจ ที่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นด้วยความหวาดกลัวที่ถาโถมเข้ามา พวกเขารอดจากคำสาปไปได้ครั้งหนึ่ง แต่การที่เจยังคงกอดของจริงเอาไว้นั้น ทำให้เขากลายเป็นเหยื่อรายต่อไป